สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยคือเก่าเนาะครับเนาะ เอ้า มื้อนี้คุณตาได้หยังมากินเนาะมื้อนี้เนาะ คุณตาวิถีไทย พ่อบ้านอาหารถุงนี่ อันนี้ส้มผัก ส้มผัก เป็นของแกล้มเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้หมกปลานกแก้ว อันนี้หมกปลานกแก้วนะ อันนี้ลาบปลาตอง ลาบปลาตอง ปะทิโท มีแต่แนวแซ่บๆแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> อันนี้เนียนซุปเห็ดนะ เนียนเห็ด เห็ด เห็ด ใส่ไอ้อันนั้น เครื่อง นี่ อาหารมื้อนี้ ไฮไลท์ของงานคือตัวนี้ นี่นะท่านผู้ชม นี่มันหยังเนาะ คุณตาวิถีไทยเนาะ เพิ่นว่า <laughs> สีสันคือเป็นใบตองเพิ่นว่า คือเป็นใบตองแบบนี้เพิ่นว่า นี่ เขาเรียกว่า ส้มงัวเผานะ ส้มงัวเผา โอ้ ได้การส้มงัวเผาแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้ เครื่องเคียงเด้ นี่ อันนี้เครื่องเคียง มีแจ่ว มีแจ่วนะ มีแจ่ว แจ่ว เครื่องเคียง แล้วก็ตัวนี้ เครื่องเคียง นี่ มีเครื่องเคียงนะ เครื่องเคียง โอ้ ลูกโดดให้หลายขนาดเลย กัดเข้าไปใหญ่น้อยอันนี่ อันนี้คือเครื่องเคียง นี่ เครื่องเคียงแซ่บๆนะ มีหมากแตงอีกนะ ผักนะ ผักหมากแตง มีผักกาดตด ผักกาดน้อย นี่ บ้านเฮานี่ กินแกล้มนี่โย ต้องมีผักได๋ คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า ยูทูบเบอร์หลายๆคนนี่ อาหารนะบ่ปานใดดอกนะ แต่ว่าผักนี่ เพิ่นเน้นผักนะ นี่ เน้นผัก อาหารนี่สิบ่ปานใดดอก แต่ว่าเน้นผักนะ เน้นพวกผักพวกหยัง แซ่บๆ ตาวิถีไทย เน้นพวกผักพวกหญ้า ว่าง่ายๆไป ดู มีแต่แนวแซ่บๆ คุณตาวิถีไทย
ปลาร้าทอด
ปลาร้าทอดอีก นี่ นี่
ปลาร้าชุบไข่ทอด
อันนี้มันหยัง อันนี้คุณตาวิถีไทย โอ้ย ปลาไข่ เมื่อคืนนี่เพิ่นพาเดียวไปงานเกษตรแฟร์ สองเฒ่าเพิ่น <laughs> <laughs> ที่เห็นลงในคลิปนั่นแหละเนาะ ที่เห็นลงในคลิปนั่นแหละ ที่เห็นลงในคลิปนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาแกะก่อนเนาะ มาแกะก่อน แจ่ว ปลาไข่แจ่ว เดี๋ยวมาแกะส้มว่ามันสีแบบใด ซิมเบิ่งเลยได้ อยู่ในร้านน่ะก็ดี เขาแกะให้ซิมเบิ่งนะ คุณตาวิถีไทย แซ่บๆ ส้มงัวก็บ่แม่นส้มงัวธรรมดาเด้ เป็นส้มงัวเผาอีกต่างหาก มา เบิ่งดูนี่ ปื้ย
ขายใบตองว่ะ
กัดหมากเผ็ด เออ โอ้ย แซ่บๆ คือเก่า ห่อใส่ บางคนนี่ อันเฮ็ดส้มงัวส้มอย่างนี้ ใส่ใบตองหลายๆ ว่ามันจั่งไอ้อันนั้นเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะ เออ มา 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 อยากมืดจักหน่อยบ่ กะอย่าดอก มืดกะอย่ามัน <laughs> เออ เอ้ย คุณตาวิถีไทยมื้อนี้ ไฮไลท์ของงานคือส้มงัวเผานะ ส้มงัวเผาแซ่บๆ มาแล้วกับบางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย อันหนูก็เคยกินอยู่ ผมก็เคยกินอยู่ ส้มงัวนี่ แต่ว่าเป็นส้มงัวเผานี่ยังบ่ทันได้กิน เพิ่นว่าบ่ทันได้กิน กัดหมากเผ็ดเข้าไป มองหมากเผ็ด เนี่ยหมากเผ็ดนำหลังก็ได้เนาะ เอาแต่เสียงย่ำลงไป หมากเผ็ดนี่ เข้าขั้น อันนี้เป็นเครื่องเคียง เครื่องเคียง ไก่ทอดเครื่องเคียงนะ แจ่ว แจ่วนี่จ้ำคู่คำ จริงๆแล้ว ตามความจริงเนาะ กินข้าวคำใหญ่กับกินข้าวคำขนาดกลางกับกินข้าวคำน้อยนี่ อันใดมันแซ่บกว่าเอ้าลองถามเบิ่ง ตามประสบการณ์ที่คุณตาวิถีไทย <coughs> เคยกินข้าวเนาะ ข้าวนี่ถ้าคำใหญ่นี่กับมันสิได้น้อย มันสิบ่แซ่บ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาข้าวเหนียวพอดี พอดีกับปากและกับกับนี่หลายๆในจักหน่อยมันสิแซ่บนะ
ก็กินในดอกไปเลยบอกลุง
ในดอกผักบัวแซ่บ เผ็ดอยู่เด้ออย่าว่าบ่เผ็ดเด้อหนูเด้อ เผ็ดอยู่ มันเผ็ดเขียวก็จริง แต่ว่าเผ็ดเนาะ ลูกโดดสองหน่วยนี่ได้การเลยเผ็ดจุ่ม ปลาแดก อาทิตย์นึงแหละนะ ยังจำอยู่บอกคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าปลาแดกจำคือเก่านะ มันแซ่บจำไป ปลาแดกทอด ปลาแดกทอดได้อันนี้ได้ เค็มๆนัวๆ มันกินดีดอกกับเค็ม นะ กินในดอกเค็ม
คือเขามางั้นแหละ ปลาร้าใครจะกินในดอกวะ
<laughs> จัดหมู <coughs> ปลาไข่หมู ออเดิร์ฟ เอ้ย ไข่มันบ่จักเต็มปานใด ก็ได้การอยู่ นี่ นี่ เห็นบ่เนี่ย เบิ่งปลาไข่ ไข่มันเนี่ย เห็นบ่เนี่ย จ้ำแจ่วเฮานี่แหละ
ผักดองก็มีไม่เท
น้อย มีผักดองอีก เดี๋ยวสิเทผักดอง ปลาไข่ รสการ
ไม่กินก็บ่ต้องเท
กิน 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 ผักกาดดองนี่ มันเป็นเครื่องเคียงนะ เป็นผักแกล้ม แต่ว่าคนสมัยตะเก่าตะกี้โบร่ำโบราณเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเอา แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ด เฮาบ่มีเวลาเนาะ ไปซื้อผักก็ 5 บาท เขาบ่ขายนะ อันนี้ถ้าซื้อสำเร็จรูปเขาเพิ่นขายอยู่นี่ ส้มผักแซ่บๆ พอดี ส้มผักพอดีนะ พอดีแซ่บเลย ได้กัน แม่บ้านเพิ่นฮีดฮาด ฮีดฮาด ฮีดฮาดอยู่นะ แซ่บๆ นี่ โดด ส้มผัก เอาแค่นี้แหละเนาะ ยังบ่ได้ขวะ ยังบ่ได้ขวะ บ่เป็นหยัง เอาไว้พบกันมื้อใหม่ มื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ